สวัสดีค่ะ Karu เองนะคะ ในที่สุดนะคะ วันนี้ที่หนูรอคอย ในที่สุดหนูก็มีสปอนเซอร์เข้าแล้วนะคะ สปอนเซอร์ของในวันนี้ก็คือ AFK Journey ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หนูดีใจมากๆที่ในที่สุดหนูก็มีสปอนเซอร์ที่เป็นเกมเข้ามาสักทีนะคะแล้วเป็นเกมที่แบบน่ารักมาก คือพอเข้าไปตอนแรกคือภาพน่ารักมากๆ หนูรู้สึกถูกใจนะคะ AFK Journey เนี่ยจะเป็นเกม Idle ที่เป็นเกม Open World ด้วยนะคะ คือในเกมอ่ะ คือมันมีอะไรให้ทำเยอะมาก หนูอ่ะเป็นคนที่ชอบเล่นเกม Open World มากๆ เขาก็จะมี quest ให้เราเดินทางไป แล้วเขาก็มีเดิน auto ให้ด้วย แต่ทีเนี้ยเวลาเราเดิน auto อ่ะ มันจะเดินทางหลักเป็นปกติ แต่พอ พอหนูเห็นอะไรข้างทางนิดนึงอย่างเงี้ย หนูเห็นข้างทาง เอ้ย เฮ้ย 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 มันมีแสง มันมีของ มันมีของ เอ้ย ตรงนั้นก็มีของ เอ้ย ตรงนี้ก็มีกล่อง เอ้ย ตรงนี้ก็มีมอน หนูแวะ อ๋อ นี่ไงเดิน เดิน auto ให้เลยนี่หว่า โอ้ my god โห เดี๋ยวนะ ขอแวะก่อนได้ไหมเผื่อมีของให้เก็บ อันนี้อะไรอ่ะ F โอ้ ช่วยคนได้ด้วย โอ้ my god โอ้เราเราเราทำภารกิจช่วยช่วยคนได้ช่วยคนได้โอ้ช่วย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  ช่วยช่วยไงต่ออ่ะจริงๆนะหนูไม่อยาก spoil มากคือหนูอ่านเกมเนี้ย คือเล่นสองชั่วโมงอ่ะหนูนั่งอ่านเนื้อเรื่องเกมไปแล้วแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะ คือคือการทำสิ่งตัวละครในเกมเนี้ยมันสนุกมากเลยเว้ยทุกคนหนูพูดตามตรงหนูพูดจริง ๆ ว่าตัวละครคือน่ารักมาก ดูทางนั้นสิ ภาคีวีรชนมาช่วยดับไฟแล้ว ชับบี้น่ารักจัง ธาตุไฟกำลังโจมตีพวกเขาอ่ะ
Is at your service.
ชิบบี้ ชิบบี้ น่ารักจัง
You should be introduced.
อืมก็จริง ข้าควรจะแนะนำตัวให้
You are Vaylin.
อัศวินวาเลนรู้ก่อน
I am Hammy.
ข้าชื่อแฮม มี่
Are all your familiars hamsters?
อสูรรับใช้ของท่านคือแฮมสเตอร์ทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอคะรู้สึกสวย เจ็บป่ะเออเออเราโดนต่อยอ่ะ มาหาสหายใหม่เพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ของเรากันเถอะได้เลย
I'm
เอานี่
Great materials are everywhere.
เราเรามาดูกันว่า แต่ละคนจะเป็นอย่างไรอ่ะนี่นี่
Anyone need
อ่ะเอาแฮมมี่เอาลงไปด้วย โอเคครูด้วยความที่ Open World อะเราจะทำอะไรก็ได้เว้ย ตอนที่หนูเล่นอะหนูเล่นใช่ไหมหนูก็กดให้เขาตีอัตโนมัติอะหนูกดให้เขาตีอัตโนมัติแล้วหนูก็นั่งกินขนมอะ
เนี่ยเราก็ตุ้ม
เป็นเกมที่เหมาะกับหนูมาก
ปั๊ม
อันนี้อะแล้วบั้มอีกรอบหนึ่งโอ้โห
For the glory of all knights!
ชอบอ่ะเขาตี auto ให้เลยอ่ะ อ่ะอันนี้คือมอนวะเนี่ยใช่ไหม โอเค การท้าทายชั้นยอด ศัตรูของเราดูเหมือนจะแข็งแกร่งจริงๆอ่ะ ต้องระวังตัวให้ดี ได้เลย
Anyone need Hammy to do some magic?
เขาเวลสิบเอ็ดเราเวลสิบตั้งสองตัวชิวไม่มีอะไรหรอกมั้งเราลองลองไหมยังไงก็ชนะหลุนหลุนอยู่แล้วยังไงก็ชนะลองดู ไป ไปเลยครับน้องพี่เชื่อว่าน้องทำได้ โอ้เนี่ยโอ้โหเลือด
It's time to show you my moves.
โอ้โหสุดหล่อ โอ้โห เอาว่ะ โอ้แฮมมี่ จัดไปเลยเฟย เยื่อโห บอกแล้วสู้ได้ครับน้อง สู้ได้ใช่ไหม ไม่นะตุยไปแล้วตัวหนึ่งเอ้ยสู้ได้ดิ ยังไงก็ชนะหลุนหลุนอยู่แล้วเราสู้ไม่ได้เราก็ต้องมาอัปเกรดสิครับ
Food is coming.
เราก็มาอัพเวลสิครับ เราฟาร์มเพื่อมาอัพเวลครับ ถ้าเรายังถ้าเรายังสู้ไม่ได้อีกแล้วก็ <laughs> ขออนุญาต ขออนุญาตกดกาชาเลยนะครับ ไป สู้ไม่ได้ก็ต้องก็ต้องหาเพื่อนเป็นลุมเว้ย อือหลับตาหลับตา ขอแบบ ขอแบบ ขอแบบตัวดีๆได้ปะ ลูกโอ๊ก โอ้โหแฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์ ไหนสิ
Be grateful that you're allowed an audience.
อุ้ย อันนี้คือตัวทองเหรอ <gasps> เซเซีย oh my god เลิศมากแม่ตัวตัวแลออกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เอาเกินเกินอันนี้เกิน เอ่อไอ้นุ่มไอ้นุ่มต่อยกันใหม่ ได้เลยไอ้นุ่ม ข้ามาเพื่อแก้มือเอาชิปปี้ออกมาแล้วก็เอาหมอนี่เข้าไป
Sir Lucius, at your service.
หมอนี่มีโล่ นี่นักเวทนักเวทโอเคเราต่อสู้กันเลยนะครับ ไปเริ่มรอบนี้อย่าทำให้พี่ผิดหวัง พี่มาเต็มมากพี่มีตัวทองแล้ว โอ้โหเลือดไหลโอ้ โหไหลเป็น
It's time to show you my moves.
น้ำเลย อุ้ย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 ต้องชนะแล้วแหละ อุ้ยน่ารักจังเลยเฟย เย้ ชนะ
Just as I expected.
เอาว่ะ เยี่ยมเลย เย้ได้กล่องสมบัติ อุ้ยได้อีกแล้วเนี่ยจดหมายเชิญ โอ้โห แค่เราขยันฟาร์มนะคะทุกคน เราก็ได้แล้ว โอเค อุ้ยมีของให้เก็บเยอะเลย ดูทีเราเดินสวนเดินลัด โห ถ้าเกิดมันแบบมีซ่อนทางลับไว้นะ โหเมืองสวยมาก เอาล่ะ ทุกคน รู้อะไรหรือเปล่า <laughs> รู้อะไรหรือเปล่าตอนนี้น่ะนะ ฉันอยากจะกดกาชามากๆเลยละ ขออนุญาตกดกาชาก่อนเลยแล้วกัน อยากกดกาชา ไหนกดยังไงสิ <sighs> เราไปกดกาชาดีกว่านะคะทุกคน ไป กดกาชา ได้ไหม ลืมตา ลืมตา มันไม่มีแสงสีทองอ่ะ <laughs> แล้วคิดว่าข้าจะพอแค่นี้อย่างนั้นเหรอ <laughs> ไป ไปกันต่อ Let's go ชอบซะด้วยสิเกมนี้ อุ้ยทอง ทอง
Do you need a fire started?
อุ้ยมิราเอล อุ้ยสุดสวย ชอบซะด้วยสาวหัวแดง ยังไงมา มาหรือยัง มาหรือยัง
Welcome to my shop. How can I help you?
อุ้ย นอน โรแวน โอ้ my god น้องเป็น support เนาะ
Those who know nothing
ได้หมอนี่มา
will have nothing.
โอม เอาว่า เยี่ยมเลย ไป เรา เราไปกดอีกสักรอบนึง นี่นี่ ดูไว้ก่อน อยาก อยากได้น้องหัว หัวกระหูกระต่าย อยากได้น้องหูกระต่าย ไป ลอง ไหนดูสิ มีไหม ขอสีทอง อ้าไหนสีทอง
May flowers blossom across this land.
อ๋อ ได้น้องอีกตัวหนึ่ง สวยอ่ะ กดผิด <laughs> ได้ทอง หนูได้ทองแล้ว
By my life and honor, I shall protect you.
แต่มาดูกันว่าเราจะได้ทอง ไหน
Do you need a fire started?
อุ๊ย มิราเอล กดเพลิน
<laughs> Be grateful that you're allowed an audience.
ได้เจ โอ้ได้เซเซีย เพิ่มอัตราเขามีเพิ่มอัตราด้วยเหรอ อุ๊ยอยากได้อ่ะ อยากได้สุดหล่อคนนี้ค่ะ <laughs> มาแล้วรับสมบัติเต็มตาในบ้านลึกลับ อุ้ย นี่ไง ของขวัญการเดินทาง โอ้โห เพียงแค่ login login เจ็ดวันก็ ก็ได้ของ ได้ของเลยเหรอ หีบเลือกฮีโร่ เราไม่ต้องไปเสียเวลาสุ่มนะ <laughs> ทุกคน เพียงแค่ login เจ็ดวัน เนี่ย ได้ ได้การ์ดสุ่ม โห โห นี่นี่เขาแจกการ์ดสุ่มเยอะมากเลยนะเนี่ย ดูดิ อันนี้ก็แจกการ์ดสุ่ม โหเขาแจกการ์ดสุ่มแล้วแล้วพอเขาแจกการ์ดสุ่มปุ๊บ เขาแจกฮีโร่เลยอะแล้วเราเลือกฮีโร่ได้ด้วยอะ quest อนันต์ อันนี้คือเคลียร์ด่านอีเวนต์และปลดล็อกรางวัลยอดเยี่ยม รางวัลเคลียร์ครั้งแรกของทุกเซิร์ฟ โห รางวัล login ฟรีฮีโร่ทั้งหมด อันนี้คือ login กี่วันเนี่ย อันนี้คือ เดี๋ยวหนูจะ login วันแรกนะคะ วันที่หนึ่ง ได้พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มวาเลนมาใช่ไหมชื่อวาเลนเนาะ โอ้โหเรา login เป็นเวลาเจ็ดวันเพื่อรับรางวัล โหนี่นี่กี่วันเนี่ย วันไหนวันหนึ่งสองสามสี่โอ้ คือหลายแท้ ทำไมเยอะจัง โหพอ แล้วก็เป็นแจกของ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 ทุกวันเลยนะเนี่ย แจกของทุกวันเพียงแค่เข้ามา login นะคะทุกคน อยากได้น้องคนเนี้ย อะไรก็ น่ารักจัง พอเรา login ได้เจ็ดวันใช่ไหมเขาจะเขาจะมอบฮีโร่ระดับ S แบบสุ่มหนึ่งตัว โอ้พอเรา login สิบสี่วันเราก็จะได้อีกหนึ่งโอ้ โห โห เกินไปหรือเปล่าครับน้อง อีเวนต์เวลาอีเวนต์ไม่จำกัดด้วยนะคะเนี่ย อยากอยากอยากลองกดอันนั้นอะ อันที่มันใช้เพชรอะ เนี่ย สามพันเลยเหรอ สามพันเพชร สามพันเพชร จดหมายเชิญเพิ่มอัตรา เอาเราก็แลกเลยดิ เออ เรา มันอาจจะถึงขีดจำกัดที่เราจะหมุนกาชาละ เราไปตีบอสไหมไปตีบอส ชิลจัดเลยตอนนี้
A great victory, the glory of which belongs to each and every warrior.
เนี่ย เรากินขนมใช่ไหมเราปล่อยให้เขาต่อสู้เองเดี๋ยวเราไปกินขนมเนี่ยไปเข้าห้องน้ำก็ได้น่ะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
Good defense and offense.
กลับมาเขาด่านอะไรแล้วเนี่ย ยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอ
Is this what victory feels like?
<laughs> โอเค เพียงคุณ เอ เอฟ เค คุณก็ต่อสู้กับมอนได้ ดิฟโอ้โห วินี่ไงเราไปป่าแห่งความมืดได้แล้ว เอาวะ ฝันร้ายทุกประเภทเล่ร่อนอยู่ในดินแดนความฝันทุกวัน เอาชนะพวกมันเพื่อท้าทาย ระดับความยากที่ยากขึ้นแล้วก็รับรางวัลมากขึ้น รางวัลดินแดนความฝันจะถูกส่งให้ทุกวันตามลำดับและความยากที่ท้าทายไป โอเค ต่อสู้ เรามีโอกาสห้าครั้งนะคะสำหรับการต่อสู้ โอเค
You're not even worth getting up for.
มา
For the god of war!
เราเอาพี่เขา
I come to protect.
เอาน้องมา
A battlefield more merciless than the frigid winter.
น้องคนนี้ เยี่ยม แล้วก็ พ่อหนุ่มคนนี้
Great materials are everywhere.
เขาเวลยี่สิบเก้าเองเราสู้ยังไงก็หลนหลนไม่มีเขามีแนะนำด้วยโอ้โห เขามีแนะนำด้วยดูดิ อ่ะเราต่อสู้กัน โอ้โห ต่อสู้อดทนอีกนิดลูก เออ เออ ตุยทั้งตีเลย
Well, victory is deserved.
อู้ ดูดิ อ๋อเราตีตามแบบว่านี่เราคือคือถึงแม้ว่าเราจะตีไม่ ไม่จบแต่ว่า โอ้บอลไม่ตายแต่เราก็ได้ของนะเนี้ย นี่เราต้องไม่ลืมที่จะฟาร์มนะคะเฮ้ยไอ้หนุ่ม อะไรอะสิ่งมีชีวิตเสื่อมทรามต้องการผู้เล่นสองหรือสามคนเพื่อเริ่มการท้าทาย โอ้ นี่เองเราสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้นะคะนี้เพิ่มเพื่อนมาเล่นได้ไหมมี <laughs> ไม่ ไม่มีเพื่อน หนูเล่นหนูเล่นแบบสองสองชั่วโมงสามชั่วโมงอะ เออ สนุกสนุกมากปกติใช่ไหมคะเวลาหนูเล่นเกมมือถืออย่างเงี้ยหนูอาจจะชอบเล่นเกมมือถือฆ่าเวลา แล้วทีเนี้ยหลายๆเกมอ่ะ มันจะชอบมีโฆษณาขึ้นมาทำให้เราเสียเวลามากขึ้นน่ะ แล้วเราก็ต้องรอดูมันประมาณ สี่ห้า วิมันถึงจะหายไปใช่ป่ะ แต่ว่า AFK Journey นะคะ ไม่มีโฆษณามากวนใจเลย หนูชอบตรงเนี้ยแหละ คือมันทำให้หนูได้ enjoy กับเกมแบบอย่างเต็มที่เลย แล้วก็ไม่มีเรื่องให้น่ารำคาญเลยนะคะ ก็ชอบมากๆเลย อยากจะลองประสบการณ์แบบหนูก็ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ที่ใต้คลิปไปโหลด ไปโหลด ตอนนี้เลย ตอนนี้เลย คลิกไป เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เลย ในเกมนะคะ จะมีแจกของเพียงแค่คุณเข้าเกมอ่ะใช่ไหม โหลดเกมเข้าเกม ยิ่งเล่นอ่ะ เรายิ่งเล่นเรายิ่งสุ่มตัวได้เยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น ในช่องทางต่างๆ ก็จะมีแจกโค้ด แจกเพชรอีกนะคะ นี่โอ้โหทำไมเขาแจกเยอะจัง <laughs> สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ AFK Journey ทั้งบน iOS Google Play และ AFK จากเว็บไซต์สำหรับ พี ซี AFK Journey นะคะ จะมีแจกฮีโร่ฟรีทุกตัวโดยแค่ล็อกอินนะคะ และถ้าผู้เล่นทำกิจกรรมอีเวนต์ในเกมไปเรื่อยๆนะคะ ผู้เล่นจะได้รับจดหมายเชิญมาสุ่มกาชาฮีโร่ฟรีนะคะ อีกมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ครั้งกันเลยทีเดียว ให้ผู้เล่นได้เอาไปอัพ แล้วก็สัมผัสกับกลยุทธ์การต่อสู้ที่หลากหลายได้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็หากใครสนใจนะคะ สามารถติดตามช่องทาง Official ของ AFK Journey ได้ที่ Facebook Instagram และ YouTube นั่นเองค่ะ ไว้มาเจอกันนะ